เรายังสรุปไม่ได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ฟังความคิดเห็นดีๆ จากกูรูรักท่านนี้ค่ะ คุณหมอพันศักดิ์สุขฤกษ์ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วการที่คนเราจะอยู่กันยืนยาวมั่นคงรักกันจริงใจนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่หรอก มันอยู่กันที่ว่าคุณจะปรับตัวที่จะอยู่ด้วยกันไหม คุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือคุณจะปรองดองสมานฉันท์ที่จะอยู่ร่วมกันซะมากกว่า และการที่เราอยู่ร่วมกันนั้นเราอยู่กันด้วยความรักไหม ถ้าเราอยู่ด้วยความรักเมื่อรักแล้วเกิดเมตตาอยากให้คนที่รักเป็นสุขเมื่อรักแล้วเกิดความกรุณาอยากให้คนที่รักพ้นทุกข์เมื่อรักแล้วมีมุทิตายินดีที่คนที่รักเรามีความสุขเมื่อรักแล้วเกิดอุเบกขาปล่อยวางเมื่อคนที่รักเรานั้นไม่ทำตามที่เราสั่ง หรือไม่ทำตามใจเราถ้าน้องเกิดสิ่งอย่างแล้วเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย ซึ่งไม่ต้องไปมองเรื่องเป็นธรรมกธรรมะมองแล้วเดี๋ยวจะไม่เชื่อแต่นี่คือเป็นความจริงชีวิต ว่าถ้ารักใครสักคนหนึ่งอย่างจริงจังรักใครสักคนอย่างจริงใจเราก็พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่เอาใจเราเป็นที่ตั้ง และเมื่อเกิดแบบนั้นน้องอยู่กับใครก็ยืนยาวครับไม่ว่าจะอยู่ก่อนแต่งหรือจะแต่งก่อนอยู่ก็ยืนยาวถึงคุณแต่งก่อนอยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่รักกันคุณไม่ดูแลกันคุณถูกต้องตามธรรมเนียมวัฒนธรรมพ่อแม่คุณสองข้างรักกันมากแต่คุณสองคนเอาแต่ใจตัวทำยังไงมันก็เลิก ไอ้พวกคนหนึ่งที่อยู่ก่อนแต่งอยู่กันแล้วนะครับถ้ารักกันจริงดูแลอะไรกันจริงถึงใครจะว่ายังไงเขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เขาก็อยู่กันต่อเนื่องฉะนั้นคำสรุปก็คือถ้าอยากจะอยู่กันต่อเนื่องยาวนานแล้วรักกันนะรักกันแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่เอาใจเราเป็นที่ตั้งแล้วแบบนั้นไม่ว่าอย่างไรมันก็ยืนยาวแต่ก็ต้องย้ำครับว่าการอยู่ก่อนแต่งนั้นแม้ไม่ใช่เรื่องผิดบาปแต่เป็นความเสี่ยงของลูกผู้หญิงน้องๆนะครับผู้หญิงไม่มีความจำเป็นเลย ที่จะต้องเอาเนื้อเอาตัวไปเสียสละเพื่อทดลองว่าความรักนั้นจะจริงหรือไม่จริงอยู่เฉยๆของที่พ่อแม่ให้มาน่ะดีแล้วไม่เน่าไม่บูดไม่เหม็นหรอกนะจ๊ะเก็บไว้เมื่อไหร่ก็มีคนมาขอใช้งานนะครับนั่นสรุปสุดท้ายครับ